สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ รัฐก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอกดาวเรืองสวยๆที่สวนนะคะสวนลุมพินีเนาะเราก็จะมาวิ่งออกกำลังกายนะคะ แล้ววันนี้มีดอกดาวเรืองสวยๆนะคะ เดี๋ยวรัฐก็จะพาเพื่อนๆมาดูดอกดาวเรืองกันแบบใกล้ๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นดอกดาวเรืองสีสวยๆนะคะ สดๆนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ก็จะเป็นบรรยากาศดอกดาวเรืองเนาะ ก็วันนี้เราก็มาวิ่งกันนะคะ เป็นวันหยุดเนาะ ก็จะพามาวิ่งพามาเดินออกกำลังกายนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมดอกดาวเรือง ดอกหงอนไก่นะคะ ดอกบานชื่นนะคะ ก็จะมีเสียงการ้อง เสียงนกร้องนะคะ ดอกชบา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละดอกไม้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ อันนี้ดอกชบานะคะ น่าจะสวยจังเลยนะคะ เป็นสีชมพูบานอ่อนๆนะคะ เป็นเห็นไหมคะ ยอดเกสรก็รอให้แมลงมาตอมนะคะ จะเป็นดอกตูมๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกนี้เห็นไหมคะ ก็จะมีแมลงเห็นไหมอันนี้กำลังจะบานนะคะ อืม เยอะเลยเห็นไหมคะ อันนี้ก็กำลังจะบานนะคะ นี้กำลังจะบานนะคะ อันนี้บานบานแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวหล่นลงไปนะคะ นี่จะเป็นบานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดอกหงอนไก่นะคะ มาดูดอกหงอนไก่ตรงนี้ นี้ดอกหงอนไก่นะคะ ก็เมล็ดเราสามารถนำไปปลูกได้นะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นดอกหงอนไก่สีสวยๆเห็นไหมคะ สวยงามมากเลยนี่ดอกหงอนไก่นะคะ ก็แล้วแต่เนาะจะมีสีหลายๆสีนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นสวยๆแบบนี้ ดอกหงอนไก่สวยมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเสียงอีกานะคะ เพราะว่าเขาก็จะมาเล่นน้ำแล้วก็ช่วงค่ำเนาะ เป็นบรรยากาศที่พาแวะชมสวนดอกไม้สวนหย่อมเนาะก่อนที่เราจะพาวิ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศดอกหงอนไก่สวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆดูใกล้ๆได้เลยเห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ แบบเป็นพุ่มนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะของสวนลุมพินีนะคะ อันนี้ดอกดาวเรืองนะคะ ที่กำลังบานช่อใหญ่ๆที่เราขึ้นต้นคลิปเห็นไหมคะ Very beautiful. Hi everyone, thank you for watching my video. Can see Lumpini Park with me before running. Uh, very beautiful with flower. อันนี้ดอก <laughs> อันนี้ดอกหลายสีสันนะคะ เราก็จำชื่อไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเราบอกไปจะผิดนะคะ อันนี้สวยๆนะคะ จะเป็นสวยๆเนาะ เมื่อกี้ชบาก็จะมีพันธุ์ใหญ่กับดอกเล็ก เดี๋ยวเราพาไปดูชบาดอกเล็กกันนะคะ อันนี้จะเป็นชบาดอกเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีชบาดอกเล็ก อันนี้จะเป็นดอกชบาเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ ดอกชบาจะอยู่ที่หน้าลุมพินีสถานนะคะ เราเขาจะจัดสวนหย่อมไว้นะคะ ก็บรรยากาศรอบๆเห็นไหมคะ เสียงกานกกาบินแล้วก็ตึกสูงๆเนาะ เนี่ยค่ะ อ๋อ มาดูดอกนี้ ดอกคล้ายๆที่เราเห็นตามบ้านเราก็มีนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ช่อดอกเนาะ อันนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดอกบานๆเนาะ นี่ เห็นไหมคะ อู้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ดอกตรงนี้จะสวยมากเห็นไหมคะ มองไปเนาะ ใกล้ๆช่อดอกเขาจะเป็นแบบนี้ ได้ยินกันไหมคะ เสียงกาก็จะร้องเยอะเนี่ย ช่อดอกเขาสวยมากเลยนะคะ ว้าว very nice so beautiful. ก็จะเป็นบล็อกนะคะ บล็อกที่เอาดอกไม้ลงเนาะ ด้านนี้ก็จะเหมือนเดิม ฟากนี้ก็จะเป็นดอกหงอนไก่นะคะ หลากหลายสีสันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชบาช่อใหญ่นะคะ เมื่อกี้พาดู ช่อใหญ่แล้วก็ช่อเล็กแล้วนี่ก็จะเป็นช่อใหญ่ด้านนี้นะคะ สวยมากเพื่อนๆเห็นไหมคะ พาชมสวนดอกไม้นะคะ สวยมากเลยนี่ค่ะ ก็ชมบรรยากาศรีแลกซ์ไปพร้อมกันนะคะ ช่วงเย็นๆเนาะ อันนี้ตูมนะคะ ตูมที่เขายังไม่บานเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะบานแล้วเนาะ แล้วก็มีช่อตูม แบบนี้เห็นไหมคะ เราก็ไม่ต้องจับเขาเนาะ เราแค่ อ่า ถ่ายรูปให้ดูชบาช่อใหญ่ๆนะคะ นะคะ ช่อใหญ่มาก ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูออกเนี่ยบานเย็นแบบนี้ค่ะ ดอกนี้ก็สวย สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ใครมีเวลาก็ลองแวะมาเที่ยวได้นะคะ แวะมาชมได้นะคะ ชบาช่อใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ ช่อที่กำลังบานก็ยังไม่เต็มช่อเนาะ บานก็จะตั้งแบบนี้ กำลังบานนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานเสร็จเขาก็จะเห็นเป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมาก ตรงนี้จะเป็นลานน้ำพุนะคะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นลานน้ำพุ ตรงนี้ก็จะมีกามาเล่นน้ำกินน้ำช่วงค่ำนะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ นี่ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ thank you for watching my video นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็พารีแลกซ์ กับบรรยากาศ เอ่อ เสียงนกเสียงการ้อง แล้วก็ ชมดอกไม้ในสวน สวยๆแบบนี้ไปกับรัฐนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า Thank you for watching my video. Have a nice day. See you again next time. Bye bye. สวัสดีค่ะ